ในลายผลิตเมื่อมีการผลิตเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ใบสั่งผลิตจะเป็นข้อมูลที่เป็น plan ที่เปิดออกมา แล้วก็เมื่อมีการผลิตเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถรายงานการใช้วัตถุดิบต่างๆ รายงานเวลาของเครื่องจักร รายงานเวลาของพนักงานที่อยู่ในลายผลิตได้ตาม actual ที่มีการใช้ข้อมูลไปจริงๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าตาม plan บอกว่าจะต้องใช้ material 1,000 กรัม แต่ว่าในการผลิตครั้งนี้ใช้ 980 กรัม เป็นต้นนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะมีความเชื่อมโยงไว้ให้ว่าใบสั่งผลิตของเรามีการรายงานรับในส่วนที่เราผลิตสินค้าออกมาได้เป็นเอกสารอะไร เรามีการรายงานการเบิกใช้หรือว่า issue ข้อมูลต่างๆ issue material issue ในส่วนที่เป็นเครื่องจักรหรือว่า labor เป็นเอกสารอะไรนะคะ ระบบจะมี relation ให้เลย นอกจากในส่วนที่เป็น actual usage แล้วนะคะ actual usage ก็คือจำนวนสต็อกจำนวนวัตถุดิบที่มีการเบิกใช้จริง ระบบยังมีการคำนวณในส่วนที่เป็นต้นทุนทั้งของ material ต่างๆ ของ machine ต่างๆ มาให้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ summary cost ว่าในล็อตการผลิตครั้งนั้นเราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่นะคะค่ะ ในส่วนนี้นะคะ หลังจากที่เรามีการผลิตสินค้าออกมาเป็น Product แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการ Delivery แล้วก็ออก Invoice เพื่อตัดสต็อกส่งสินค้าให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ ตรงนี้จะเห็นว่าเอกสาร Sale Order นี้นะคะ มีการทำ Delivery แล้วก็ออก Invoice แล้วก็ทำรับชำระเงินให้กับทำรับเงินกับลูกค้านะคะ ซึ่งในส่วนที่เป็นระบบ SAP Business One ก็จะมีรายงานของ Standard นะคะยกตัวอย่างเช่น รายงานที่เกี่ยวกับ Inventory Audit Report ก็จะเป็นรายงานที่แสดง Movement หรือว่าการเคลื่อนไหวของสต็อกสินค้าที่เกิดขึ้นนะคะ จะมีทั้งในมุมที่เป็น Quantity แล้วก็ในมุมที่เป็นต้นทุนตรงนี้นะคะ ในส่วนตัวอย่างนะคะ Quantity ที่เป็นติดลบของระบบไม่ได้หมายความว่าสต็อกติดลบ แต่จะเป็นมุมที่บอกว่าตรงนี้จะเป็นขา out หรือว่า stock out